หลายคนคงมีคำถามนะคะว่าเวลาที่เราจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เราต้องใช้ธูปกี่ดอก พระภูมิกี่ดอก เจ้าที่กี่ดอก เราไหว้เทวดาแบบขั้นสูงสุด สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ต้องใช้ธูปกี่ดอก วันนี้เรามีคำตอบให้แล้วค่ะ จุดธูปหนึ่งดอกที่เราเห็นกันบ่อยมากเลยก็คือการไหว้ศพค่ะ และยังหมายถึงการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน วิญญาณทั่วไปที่อยู่บริเวณนั้น วิญญาณธรรมดาที่ไม่ได้ชั้นเทพ และการจุดธูปสองดอกยังหมายถึงการบูชาเจ้าที่ และส่วนใหญ่มักปักบนอาหารที่เป็นเครื่องเซ่นไหว้ การจุดธูปสามดอกเราจะทำเพื่อบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ซึ่งหมายถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ถ้าเราจุดธูปสี่ดอกจะหมายถึงการบูชาธาตุทั้งสี่ค่ะ ใช้ในการเสริมดวงชะตาราศี การจุดธูปห้าดอกมีความหมายหลายอย่างเลยนะคะ ใช้บูชาพระรัตนตรัยก็ได้ค่ะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่และครูบาอาจารย์แทนทิศทั้งห้า แล้วก็ยังมีความเชื่อของคนจีนก็คือจุดไหว้เจ้าที่ตี่จูเอียะค่ะ นอกจากนี้ยังจุดธูปห้าดอกเพื่อบูชารัชกาลที่ห้า หรือจุดธูปห้าดอกเพื่อไหว้ศาลตายายก็ได้ค่ะ การจุดธูปหกดอกเป็นการไหว้เสริมดวงชะตาตามกำลังไฟของพระอาทิตย์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ การจุดธูปเจ็ดดอกถือว่าเป็นการไหว้พระพรหมบูชาพระอาทิตย์ ถือกติให้คุ้มครองทั้งเจ็ดวันในสัปดาห์ และเป็นการจุดบูชาจิตวิญญาณตามศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ และครูบาอาจารย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว ถ้าจุดธูปแปดดอกจะหมายถึงการบูชาเทพเจ้าของชาวฮินดู การจุดธูปเก้าดอก ซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยมาก เป็นการจุดธูปบูชาผู้มีพระคุณ พระภูมิเจ้าที่ เทพเจ้าป่าเจ้าเขา ศาลพระภูมิ ศาลเทพ พระเกศกำลังเก้า สังเกตว่าเราจะใช้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคนไทยถือว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคล การจุดธูปสิบดอกจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ ตามกำลังของพระเสาร์ซึ่งมีกำลังสิบ ใช้ในการสวดเสริมดวงชะตา คนจีนบางกลุ่มใช้ไหว้เชิญวิญญาณบรรพบุรุษให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน เราจุดธูปสิบสองดอกเพื่อบูชาเจ้าแม่กวนอิม บูชาพระคุณของแม่ และยังเป็นการบูชาตามกำลังพระราหู ใช้ในการสวดเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน จุดธูปสิบห้าดอกเพื่อใช้สวดบูชาดวงชะตาเกี่ยวข้องกับธาตุตามกำลังของพระจันทร์ การจุดธูปสิบหกดอกที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆจะหมายถึงเป็นการจุดธูปบูชาเทพชั้นสูงเทพชั้นครูหรือทำพิธีกลางแจ้งที่มีการอัญเชิญเทวดาที่สำคัญหมายถึงสวรรค์ทั้งสิบหกชั้น การจุดธูปสิบเจ็ดดอกเราใช้เพื่อในการเสริมดวงชะตาบูชาตามกำลังพระพุทธที่มีกำลังสิบเจ็ดสวดเสริมดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวัน จุดธูปสิบเก้าดอกเป็นการไหว้บูชาเทวดาทั้งสิบทิศและเป็นการเสริมดวงชะตาสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกเป็นการบูชาพระคุณของพ่อจุดไหว้บูชาพระแม่ธรณีและเสริมดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ จุดธูปสามสิบสองดอกใช้ชุมนุมเทวดาทั้งสี่ทิศการไหว้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินและหนึ่งโลกมนุษย์ การจุดธูปสามสิบหกดอกหรือหมายถึงไตรภูมิทั้งสามสิบหกชั้นเป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรหรือในสิ่งที่เราบนบานหรือต้องการแก้เคล็ด เราจะจุดธูปสามสิบเก้าดอกเพื่อเป็นการบูชาพระแม่โพธิ์ศพ และการจุดธูปหนึ่งร้อยแปดดอกหมายถึงการบูชาสิ่งสูงสุดทั่วทั้งโลกและทุกชั้นฟ้า